จังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ 1/2564 ที่ห้องประชุม 1 ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1/2564 โดยมีคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ทั้งนี้ในที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช.ผลการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำและแผนงานบูรณาการจัดการทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สทนช.การจดทะเบียนก่อตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ สทนช.และรับทราบการประกาศรายชื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีเขตปกครองในลุ่มน้ำ สทนช.นอกจากนั้นคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำในจังหวัดสมุทรปราการได้ประชุมพิจารณารายงานสถานการณ์น้ำและการดำเนินงานตามมาตรการการแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2563/64 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 สทนช.ภาค 2 ทับหน่วยงานในพื้นที่ การจัดทำทะเบียนแหล่งน้ำ สทนช.และพิจารณาการขอความเห็นต่อแผนงานและโครงการที่จะเสนอต่อคณะกรรมการลุ่มน้ำ
ที่มารายงานให้ครั้งแรกนั้นยังเป็นร่างอยู่ครับ ปัจจุบันนี้ 9 นะครับ หน้าที่ 10 นะครับ ไปหน้าที่ 11 นะครับเป็นเรื่องที่ผ่านอนุกรรมการไปนะครับ ประมาณ 112 โครงการนะครับ 410 ล้านนะครับ
เชิญครับ เผื่อคณะอนุกรรมการในที่ประชุม
ครับ ครับขออนุญาตแก้ไขในวันในหน้า
เชิญครับ ทรัพยากรน้ำจังหวัดสมุทรปราการครับเชิญครับ
ครับจากการประชุม แต่ขณะนั้นก็คือคณะทำงานก็ยังไม่ได้พิจารณาทีนี้พอร่างของกนช.ก็ยกร่างเอาไว้ 4 คณะ ก็คือคณะงานด้านแผน คณะทำงานด้านข้อมูล คณะอนุการพิจารณาว่าถ้าอนุการเห็นชอบว่าควรจะมีคณะทำงานด้าน อันนี้เป็นร่างคำสั่งคณะอนุกรรมการสำนักจังหวัดนะครับ แล้วก็มีผู้แทนสถาบันสารสนเทศนะครับ แล้วก็ผู้ในการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตนะครับผู้ร่วมกันและที่ร่างที่ของส่วนกลางครับมีทั้งหมด 4 คนนะครับ เป็นเลขาร่วมแต่ว่าอำนาจหน้าที่ก็มีการรวบรวมข้อแผนงานสารข้อมูลสาร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.